เรียกได้ว่าเป็นการคัมแบ็คครั้งใหญ่ของวงโลโซเลยนะครับที่กลับมารวมตัวกันอีกครั้งในรอบ 20 ปีเลยทีเดียว กับโปรเจกต์ Movie Concert ครับที่เป็นการแสดงดนตรีในวิถีภาพยนตร์ โดยวันนี้นะครับเป็นการถ่ายทำและทุกคนก็ต้องปรับต้องจูนเข้าหากันใหม่นะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ทุกคนต่างก็ไปทำวงของตัวเองครับ และเพลงทั้งหมดที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงฮิตๆแล้วก็เพลงเก่าๆของวงโลโซอยู่แล้ว โดยครั้งนี้นะครับจะมีน้องเสือเศรษฐการลูกคุณเสกโลโซเนี่ยมาร่วมเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตด้วย โดยเจ้าตัวก็ได้บอกนะครับว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน มีการร้องเพลงใหม่ครั้งแรกด้วยครับ
เดี๋ยวเชิญพี่ฤทธิ์มาถ่ายรูปด้วยกัน
คุณเอมมี่ค่ะ มาถ่ายรูป
ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ผมจะได้เปิดเพลงใหม่ของผมเพลงแรกด้วย มีพี่พีทยังกูมา feat ด้วยครับในงานนี้ Movie Concert เป็นอะไรที่แบบใหม่มากครับ เป็นอะไรที่พี่ตั๊ก สร้างมาเอง แล้วก็เป็นอะไรที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นครับ แต่ว่าก็พร้อมที่จะลองดูว่าเป็นไง ก็อยากให้ทุกคนติดตามชม
ถ่ายทำ movie ครับ
ค่ะ
หนังกับเพลงร่วมกัน
ก็ เรื่องเพลงอะนะเพราะว่าแต่ละคนต่างก็ไปเล่นวงของตัวเองอะไรเงี้ยก็ต้องกลับมา พูดง่ายๆคือเหมือนกลับมาแกะเพลงตัวเองอีกรอบก็ จะมีเพลงซึ่งเป็นเพลงฮิตของพวกเราอยู่แล้วนะครับ อย่างซงซาน อะไรก็ยอมอะไรพวกนี้
เรียกว่าทั้งหมดทั้งหมดไหมคะเพลงที่เอามาใช้ในหนังนี้อะพี่กัง
ไม่หมดครับ เพราะว่าผมก็
กักไว้หน่อย
<laughs> ดีใจได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ